ไปฟ้อง
ห้าเด้อหกหกใบ
ข้างล่างเฮาเด้เต็มอยู่นี่เฮียซ้ายเฮียขวา
หลาย
เออ
คิ้วมากเลยสักมาเนี่ย
หลายอันหลายหลายเลยข่อยข่อยแต่ข่อยงานเขามาแล้ว
เพิ่งสักครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ขายกับนอกกับเนื้อก็พี่
อ๋อ
ครั้งแรกมันจางไป
อ๋อ
ที่เขาไปสักเราไม่ต้องเสียเขียนใช่ไหม
ใช่
พ่อยาเลี้ยงหลัง
คิ้วนางฟ้า
บางคนก็ไปสัก
ชื่อร้านกันใช่ไหม
ตื่นมาก็พูดเลย
ฟ้าที่บ้านม่วง
คิ้วนางฟ้านะไปทำคิ้วนางฟ้ามา
เออนางฟ้านางฟ้าที่ป้าแตนไปทำ
จ้อยมาไหมน้ำน้ำได้น้ำ
แพงไหมแม่
สองพันสี่
อ๋อก็ไม่แพง
มีหลายแบบบางแบบก็
ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่แถวไหนอ่ะ
แปดร้อยสามร้อยเก้าสิบเก้าก็มี
ห้าร้อยก็มีแต่ว่ามันจะอยู่ได้กี่วัน มันมีหลายราคา ห้าร้อยก็มีแต่มันจะอยู่ได้กี่วัน สู้ข่อยก็ไม่ให้เขียนเอาอยากได้หาข่อยเขียนเอาข่อยอยากได้บางข่อยเขียนเอา ถ้ายายสมอนอยากได้หนาๆยายสมอนเขียนเยอะๆถ้าอยากได้บางๆก็เขียนหน่อยๆก็เราก็กินมูกไรพี่น้องเลย ค้างมาลงเมื่อเช้าเนี่ย แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนล่ะไม่ทำงานเหรอวันนี้
เหรอทุกคนเลยเหรอ ว่าสวยกันเป็นล็อต
สวยเป็นแถว
เหนียว ยายไปทำมาแล้วรู้ไหมว่าทำอะไร โทรศัพท์
ไม่คนละร้าน
มัน กดปุ่มสามปุ่มพร้อมกันลูกมันก็เปิดเครื่อง
ความงามกันดีนะ
พวกเขาเปิดกดได้สองอันมันก็เลยบอก
ทำอยู่ที่สี่แยกกุ
เขาให้กดสามอันพร้อมกัน บอกว่ารุ่นนี้กดสามอันพร้อมกัน
ไม่ปุ้ย
ไม่ได้เสียเงินสักบาทเอาไปเสีย
ตอนแบบเวลาไปเที่ยวเห็นทุกคนนั่ง
ร้อยเนี่ย
นั่งแบบ
ยี่สิบอัน
อ้วนก็ได้
หมอคนแหเอาแค่ยี่สิบบาทอันนั้นมันหาไม่ได้ ไม่แกบอกแล้วแกมาสั่งเลย ป้าแตม ให้เอายี่สิบบาท ไอ้ไอ้หน้ากระดิ่งนั่นแหละแกบอกว่า
กระดิ่งนี่กระดิ่งมา
นี่กระดิ่งอยู่นี่ลูก กันไกลใส่หรอ
นี่กัน
บ่มี
ไกลใหญ่นี้
บ่มีเด้อกันไกล
ดูในรัง
ดูในรังสิลูกดูนู่นนู่นรังแถวนี้ นี่บ่มีกันไก่ รอได้ไปยังนี่รออยู่นี่
ก็ไปรังกับมี ตัดแล้ว
เอาวันนี้วันอะไร หนูก็รู้วันเสาร์อาทิตย์
วันนี้วันเสาร์
อ๋อ
ฮะอาทิตย์เหรอ
หกคนนี่นะ
โพเงินโพทอง
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
อ้าวนึกว่าวันเสาร์
ทำแล้วจะร่ำจะ
เจ็ดเจ็ด
พี่พี่
รวย
เด้อเจ็ดเด้อ
พี่อนุวัฒน์พักกับพี่ราตรีใช่ไหมคะ
เจ็ดเด้อ
ฮะ
พี่พี่พักกับพี่ราตรีใช่ไหมหมายถึง
แปด
ผมพักบ้านผมเนี่ยครับ
สถานที่พัก
ไม่ตายเลยเขาแต่มาเมื่อเขามี
ไม่หมายถึงจองที่พัก
เออใช่ พี่อนุวัฒน์อยู่นี่นี่หว่าแล้วหนูก็จำเป็นพี่อยู่กรุงเทพตลอด
เออผมยังไงผมก็เช่าตลอดทั้งปี
เออพี่แกเช่าที่นี่
อ๋อไม่ไกลใช่ไหม
ต้นที่มีต้นคูณหน้าบ้าน
เจี๊ยบก็มาบอก
แต่คุณหาไม่เจอหรอกผมอยู่ในซอกในซอย
แต่มันอยู่หลังที่พี่บอกสอนอหรือสพใช่ไหม
เขาย้ายที่ใหม่แล้วจากที่เก่าไปที่ใหม่
อยู่หลังสอนอไปซอยที่สาม
อุ้ยเคยไปใช่ไหม
ไม่เคยค่ะหนูไปตามกับอยู่หนูไปตามดูคลิปเขา หนูดูทุกคลิปที่เรามาพูดนี่แหละ
ย้ายจากบ้านห้วยน้ำเที่ยงไปไหน
ยายไม่เคยเห็นหรอกยายไม่เคยเห็นมา
ค่อยดูคลิปตลอดตั้งแต่เจ้ามาคน
ไม่เห็นบ้านผมหรอกยายไปไม่ถูกหรอก
โอ้ค่อยดูคลิปก็ตอนนี้แล้วเคยเห็นตั้งแต่เจ้าหรือที่นงที่นอนเห็นตั้งแต่เจ้าไปกลางที่นอนหนู
ไม่แต่ว่างง ที่หมาที่พี่อนุวัฒน์เอา ไก่ไปให้นะ
เออกลางที่นอนติดแอร์นี่นะคะ
แอบดูเขาโอ้
พี่แกบ้าหมด
ห้องผมนี่ห้องนอนผม
ไปไหน
คอยเบิ้งเบิดมือแรกไว้เจ้าไปกลางเตียงนอน
สีเลย
ไงเบิ้ง
เย็นมา
นั่งลงเลยลูก
เอาขอเอสเปรสโซ่หนึ่งแก้ว
นั่ง
ชาไทยของ
ลูกเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ของพี่สโนว์ป่ะชาไทย
แม่ของใคร
โกโก้ของปุ้ย
อันนี้ของเฮียใช่ไหม
เจ๊ เจ๊ลงนั่นดิ
อเมริกาโน่เหรอ
ขอบคุณ
ใครสั่งอะไรหรือยัง
โอ้
น้ำ
ค่ะ
เขาสั่งแล้วแต่น้องเข้ามาได้ทีละนิด
ขอบคุณนะคะเฮ้ยเด็กแถวนี้หน้าตาดีว่ะนั่นแน่แอบยิ้มเลย
เอาแล้วผู้ใหญ่แปลว่าผู้ใหญ่หน้าตาไม่ดี
เอา เอามาให้ลุงก้อนด้วยนะเด้อ
ไม่ไม่คนที่นี่จังหวัดนี้สวย
ชิมชิมชิม
คนจังหวัดนี้สวย
เอาสกลนครมันเรื่องชื่ออยู่แล้วเรื่องความสวยอะครับ
อร่อยนะปุ้ย
ขอบคุณค่ะข้างหลังอยากสวย
จริงๆถ้ามันสกลนครอ่ะ
เรากินโกโก้ได้
แต่ว่าผมไปเสียอยู่ที่หนึ่งนครพนม
อ้าวทำไมต้องไปเที่ยวนครพนม
เรนูนครที่นี้ทั้งมีมนต์
นี่ อย่าให้พี่อนุวัฒน์ร้องเพลง
อ้าว
ผมไปเจอมีแต่คนอ้วนๆ
เหรอ?